ฟอร์มที่สะสมมาจะหายไปหมดวันนี้
ไม่มีแล้ว
ไม่มีเหลือตั้งแต่แรก
มา
มา วิดีโอพร้อม
เอาขอ
ทุกคนพร้อมไหมฮะ โยกเลยนะ เอาแบบว่าสะบัด แต่ระวังคนด้านข้างนะทุกคน
ถ้า
ระวังกระแทกกันนะเดี๋ยวเจ็บนะครับผม
ถ้าเอวเอวไม่ได้ก็มือก็ได้ครับเบาๆก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกนะครับ มาเลยครับ
หนู
ดู เมลอนเมลอนเมลอนเลย ประมาณนี้โอ้ย